สวัสดีชาวเกมเมอร์ผมยินดีต้อนรับสู่รายการ EVAGAMER กิติวาเจ้าเก่านะครับผมกลับมาอยู่เกม Solo Leveling Arise กันอีกแล้วนั่นเองครับผมหลังจากใน part ที่แล้วเราทำการสุ่มตัวละครนู่นนี่นั่นแล้วก็ทำการเล่นในเรื่องไปหลังจากผมเอาชนะอิงกิตแล้วผมได้เป็นจักรพรรดิเงาแล้วเนี่ยเราก็มาถึงเนื้อเรื่องของการเข้า raid แล้วมาแล้วสู่ถูก warp มาที่ White Walker จะเจอเรื่องศัตรูที่เป็นเอลฟ์น้ำแข็งนะฮะพวก White Walker นั่นเองฮะตอนนี้ผมเล่นมาถึงแบบตัวบอสราชาแล้วนะมา นี่ฮะตัวบอสมันครับ
楽しもうじゃないか。
บาลูกา จัดไปครับ ขวดซะหน่อยเฮ้ยเอ้ยอืม
丸見えだ。遅い。
อือเรียบ จะบอกพลังผมนี่ไปจริงไปไปไกลแล้วนะมาสู้กับบอสนี่ อาจอกจัดการเลยน้อง เฮ้ยบาราคาจะส่งเจ้าลงนรก โอ้ยแข็ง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  โอ้ยแข็งแข็งแข็ง อืมเอาหอมกิน เออ มาให้ลูกน้องเราจัดการฮะเราไม่ต้องทำอะไรเลยมั้งเนี่ย ทำสิครับ
赤羽流一式
เรียบร้อยเจอดาบฟันเข้าไป
落馬。
อือ เรียบร้อยครับเคลียร์ครับ
この程度。
นี่หลังจากเราฆ่าบอสเรียบร้อยเนี่ย
レッドゲートが開きます。
gate เปิดแล้วครับผมเลเกตเปิดแล้ว
人が
คุณกระโดดออกมา
人が今宮ハンター、
ฮันเตอร์พักยีจิน
上原ハンター、君なら
คิมโซทำสำเร็จแล้วกันเหรอ
松水篠ハンター。
ฮันเตอร์สุจิตอูเหรอ เอ้า คือที่จริงคิมซอเนี่ยมันกลายเป็น
ゲートが消えました。
เอ่อเงาเขาเรียกอสูรเงาของเราเรียบร้อยแล้วเกตหายไปแล้วจะบอกแล้วว่าทุกคนที่อยู่ในนั้นทั้งหมดที่เหลือ
まさか生存者は皆さんだけですか。下級ハンターだけが戻ってきただと。
帰ろう。
โอ้
家まで送る。
お待ちください。
เดี๋ยวก่อนครับขอคุยด้วยแป๊บนึง
少しお聞きしたいことがあります。
今日は疲れましたので。
ตอนนี้ผมเหนื่อยแล้วนะครับ
我々は今回きゅうにんものギルド員を亡くしました。責任者として
อืม
いくつかお話を聞かなければなりません。
จะหาเรื่องกันเลยครับ
残りのさんにんを助けたのは俺です。
失礼しました。
อ่า
私にあんな態度を見せる。
お気をつけて。
今。
เรียบร้อยครับนะตัวพระเอกเรานี่ก็คือ ได้ของไอเทมมาครับมีดคมของบาลูก้านี่ เอาละครับผมหลังจากที่เราเล่นเนื้อเรื่องมาได้สักพักหนึ่งแล้วผมมีกิจกรรมเด็ดๆมาให้พวกคุณนะครับผมนั่นก็คือกิจกรรมนี้เลย เอ็ม บี เอ็กซ์ Airdrop Net Marble Partner Creator Plus M Support Event นะครับผมกิจกรรมนี้ก็เริ่มตั้งแต่วันที่ สิบเอ็ด ตุลาคมถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคมนี้นะฮะขั้นตอนรายละเอียดต่างๆครับผมก็ยังมีตามนี้เลยครับผมแล้วก็อย่าลืมเข้าไปที่ Google แบบฟอร์มนี้ด้วยนะครับผมกดเข้าไปปุ๊บแล้วก็มากรอกรายละเอียดต่างๆครับในการ regis ต่างๆครับผมนะตามนี้เลยนะฮะเอาละครับผมกิจกรรมดีๆที่ผมจะมาฝากก็มีแต่เพียงเท่านี้ครับผมเราไปเล่นเกมกันเลยดีกว่าครับ เป็นยังไงครับผมกิจกรรมที่ผมกล่าวมาครับผมดีไหมล่ะฮะก็อย่าลืมฮะไปร่วมกิจกรรมกันด้วยนะครับ part นี้ฮะเรามาเล่นที่ลุกลานแห่งแสงสว่างกันดีกว่าครับผมการลุกลานแห่งแสงสว่างหลังจาก part ที่แล้วผมเล่นวอลคานจอมละโมดไปแล้วใช่ไหมมานี่ครับผม จักรพรรดิอสูรบาลันนี่ผมว่า ธาตุที่แนะนำคือธาตุมืดและธาตุลมอืมได้เลยงั้นเดี๋ยวเราจัดไปดีกว่า ธาตุที่ไม่แนะนำคือธาตุไฟธาตุน้ำโอเค ธาตุพิษ การใช้ตั๋วเพื่อปลุกเริ่มปลุกโอเคเริ่มบุกเลย ไขกุญแจไป โอ้ปราสาทอสูรมีชั้นเจ็ดสิบห้าครับถ้าเกิดเราสู้ด่านนี้แล้วเราไปทางนี้ต่อเพื่อทับรับบัฟอารมณ์กับ ธาตุมืดโอ้ตอนนี้เรายังให้ซองจินอูมาสู้ไม่ได้เราต้องเอา hunter ของเราไปสู้ครับไปลุย ปราสาทอสูรชั้นเจ็ดสิบห้า โอ้โห มาแล้วอ่ะ ผู้นำวิญญาณ
人暴れするよ。
เฮ้ย น้องทุบเลยทุบทุบมันทุบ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 เรียกเงามา เออ
発見。
จังหวะนี้ยิงมา โอ้มีศัตรูที่เป็น necromancer มันมันเรียกออกมาด้วย เฮ้ย ไอชา undead ทั้งหลาย เอาตัววอลอยู่ด้วยตัวน้องบอลอยู่ด้วย
遊んであげる。
อิเมทรุสอิเมทรุส
懲らしめてあげて。
ตายซะ
高く飛んでけ。
นี่แน่เอาค้อนทุบแปะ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 ผมชอบฆ่าน้องนี่มากเลยนะ
ぺちゃんこにしてあげる。
อืม ลบ หลบขั้นสูง ยิง เฮ้ยเฮ้ยไม่กินหรอกจ้า มาพอดี
あっち行って。高く飛んでけ。
มาอีกแล้ว เอ๊ะอะไรล่ะอะไรล่ะอะไรทุบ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 
今度は君の番だよ。
ยิงด้วย เบรกฮะเบรกแตกเบรกแตก
本気を見せてあげる。
ยิงกันติเลย จะผมเรียกติเรียกติเรียกติ เลือดเหลือเจ็ดสามแล้ว
高く飛んでけ。はあ、くらえ。
โอ้ไหนวะตัวมันอยู่ไหนวะอ๋ออยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่ทุบเลยทุบทุบทุบ ผมไปดูแล้วไปดูแล้ว วิ เหยียบ โอเคเหยียบไว้เหยียบวงเวทเหยียบวงเวทโอ้ย อือหือเหยียบวงเวทไว้เหยียบวงเวทไว้ เหยียบวงเวทไว้เหยียบวงเวทไว้เออ โอเคเรียบร้อยฮะ
いや、何してるの。
อุ้ย เกือบ ทุบมัน
ぺちゃんこにしてあげる。
เรียกเงามาพี่ ศูนย์เงา
えい、反撃する。高く飛んでけ。
ฮึ
狙って離
ทุบมัน
せ。いつの間に体力が。わはは、登場。
อุ้ย
君は何してるの。私怒っ
หลบอืม
高く飛んでけ。
เลือดเหลือห้าสิบแล้ว
ピョーンって飛んで。
ไม่นะ มาปราสาทอสูรชั้นเจ็ดสิบห้าครับ อ่าเปลี่ยนทีมมาฮะเอาพี่เสือมาพี่เสือ ลุยฮะน้องฮาร์เปอร์
反撃。
ทุบไปทุบไปไม่สนทุบไปไม่สน
ぺちゃんこにして私の獲物に触らないで。今度は君の番だよ。
มาออกมาตรงนี้ต้องออกมาออกมาเออโอเค
泣くほど痛いかも。
อื ม
痛いね。
ทุบไป เอาให้แตกเอาให้แตก
ピョーンって飛んで着地。
เออ เบรกแตกแล้ว พี่เสือมา
影の舞、
เออ ไปครบทุกคน
闇夜の翼、カラス高く飛んでけ。
ลุกไป โอเคข้ามเฟสไปดีฮะจังหวะข้ามเฟส ไปเหยียบวงเวท เหยียบวงเวทหนึ่ง
退屈。
อย่าโดนนะอย่าโดนนะอย่าโดนลูกลูกบอล
走って。
สองอ่า สามอ่า โอเคครับครบห้าแล้ว ปุ๊บ
ピョーンって飛んで着地。
หัวไปพี่เสือ
影の舞、翼の風。
เอาหัวหน้าอยู่ไหนวะ อืม
わはは、登場。
ลุกไป เอาให้แตก
ぺちゃんこにしてあげる。えい、反撃。
เออ อีกเป็นชิ้นเลย
影の舞。
เอาเปลี่ยนเฟสเปลี่ยนเฟส เหยียบวงเวทอีกแล้วเหยียบวงเวท
他に切りがいのあるものはどこでしょうか。
หนึ่ง เอ
お仕置きの時間です。
อ กัดจังหวะให้ดี สอง อ่า
他に油断しましたね。
เอออีกอีกนิดนึงอีกนิดนึง หก
高く飛んでけドカ
ลุกไป
ン。狙って放つ。
ปวดไป อยู่ไหนตัวหัวหน้าอยู่ไหน
カラス、時間よ。カラス、舞う。高く飛んでけドカン。
ทุบมัน ทุบมัน หนึ่งนาที
ぺちゃんこにしてあげる。えい。はあ、うん、今度は君の番だよ。
ทุบมัน เอาให้หมดเอาให้หมดทุบมัน
命中。はあ、くらえ。
อีกครึ่งวิอีกครึ่งนาที
痛いでしょ。影の舞。少し疲れたかも。
เออ เฮีย
ビョーンって飛んで着地。
เรียบร้อยครับ คือผมเล่นหลายรอบไงอาจจะไม่ค่อยพูดนิดนึง นะฮะเพราะว่า เครียดเหลือเกินนะไม่รู้จะผ่านยังไงฮะโอ้ก็ผ่านมาได้ด้วยดีนะครับ ยอดเลยน้องฮาร์เปอร์ทุบแหลกเลยฮะน้องฮาร์เปอร์ ไปเราจะไปเล่นด่านข้างของด่านนอกของปราสาทอสูรครับผม อ่าเพื่อที่จะได้รับพรนะครับผมมาไปลุย ทีมเดิมนี่แหละ พี่เสือ
一暴れしよっと。
มาเลยจ้า เวฟหนึ่ง
あたしの獲物に触らないで。
ไอเสือลุย ไอเสือกวาดเรียบ
影の舞。高く飛んでけドカン。
เรียกกระสุนออกมา สุนเงา นี่แว้นไปแว้นไปน้องแว้นไป
命中。はあ、くらえ。
痛いでしょう。
เวฟ ไหนเหลือเท่าไหร่ ตัวไหนเนี่ยผมมองไม่เห็น
くらえ。
เอ พอข้อแรกครับ หายาก โอเค เวฟต่อไปเวฟสองมาแล้ว
ぺちゃんこにしてあげる。えい。
เออทุบลองทุบให้หมด ฮิวด้วยอ่ะ ถ้าเกิดเราไม่รีบฆ่ามันมันจะฮิว
影の舞。
เหลือแค่นี้เหรอ
カラスの舞。翼の風。
หมดยังไงยังไม่หมดอีก โอ้โห
高く飛んでけ。
อย่างเยอะ
ピョーンって飛んで着地。痛いでしょ。
เปิดตีมา
影の舞。カラスの舞。鬼黒羽の時間よ。
โอเคหมดแล้วรับพรข้อที่สองครับ โอ้ตำนานเอาดิดิ
カラスの時間よ。はっやっ、しびれるでしょ。少し
ถอนให้หมด
疲れたかも。高く飛んでけドカン。ぺちゃんこにしてあげる。えい。はっ、くらえ。
ไม่นะ ได้พรแค่นี้เองเหรอเนี่ยที่จริงควรจะได้สักห้าเวฟนะ ได้แค่สามเวฟเองไม่เป็นไร
A few moments later.
มาอีกรอบหนึ่ง ไม่ไหวอะผมเล่นมาเป็นชั่วโมงแล้วผมไม่ผ่านนะทีมใส่ผมต้องอาจจะต้องไปอัพตัวเรามาลองดูสุดทอบ เรามาลองดูอีกรอบหนึ่ง ผ่านไหม
こいつのレベルはかなり高そうだ。
เนี่ยเข้าหลัง
遅い。
เออฟอร์โดสเต็ป จังหวะนี้ลบเออ จังหวะนี้หลบ อย่าโดนไฟ
こっちの番だ。無駄だ。これでバラバラにしてやる。一瞬で切り刻んで。
ลบ
これ
อืม
どこまでも
เออ
雷龍
氷。
โอ้โห
これで十分。
どこまでも
ผมไม่โดนว่ะเฮ้ยโดนไหมโดนไหม เฮ้ยจะโดนไฟจะโดนไฟที่พื้น
丸見えだ。
เออ ขาโดดเตะไป
これで終わりだ。吹き荒れろ。
こっちの番だ。
หลบได้จ้า
赤羽流一式
ไปไหนอะ
落梅。
หลังหลังเหรอ
丸見えだ。無駄だ。
ผมไม่รู้จะไหวหรือเปล่านะ เพราะว่าเวลผมน้อยกว่าเยอะเลย แล้วก็ของผมยังไม่พอด้วยฮะ เลเวลแปดสิบแล้วยังไม่ไหวฮะ
つまらない相手だ。
อาจจะต้องเก้าสิบนะเนี่ย
消えろ。
โอเค
どこまでもこれで
อยู่ไหนวะอ๋ออยู่นู่นอยู่นู่นอยู่นู่น มีแคลอยู่
一瞬で
切り刻んで
เออ
体を休ませないか。
อุ้ย
どこまでも
雷龍
氷。
これで
เราไม่ใช้ skill พิโรธ อืม
効率的に攻略しないと。こっちの番だ。
อยู่ฝั่งนู้นเลยอยู่ฝั่งนู้นเลย โอ้อยู่ฝั่งนู้นเลย โอเคเรียบร้อยครับ ไปเสร็จแล้วละ มีใส่สุดใส่สุด มีอะไรใส่ใส่หมด
雷龍
氷。
มีอะไรใส่หมด เบรกต่อ เรียกอสูรมาเรียกเงามาเรียกลูกน้องมา
これで十分。
どこまでも
赤羽流一式落梅。
อ๋อ โอ้แย่แล้ว โอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้ย โอ้ย ผมเล่นไม่ไหว เล่นมาหลายรอบมากครับ อืม เอาเป็นว่า ขนาดตัวนี้ผมยังไม่ไหวนะครับ ไอ้ด่านแรกเนี่ยผมก็เล่นมาสักพักหนึ่งนะกว่าจะผ่านนะครับ โอ้โหบอกเลยฮะว่า อันนี้ถ้าเกิดเวลไม่พอหรือว่าพลังไม่พอเนี่ย มาลงนี่ไม่สู้ไม่ไหวจริงๆฮะไอ้ปราสาทไอ้บาลันเนี่ยนี่ยังยังยังไม่ถึงยอดหอคอยปราสาทอยู่นะ ยังมาเจอไอ้เนี่ยไอ้ตรงมังกรเนี่ยผมยังไม่เจอนะ แต่มันต้องนี่ครับบอสอีก โอ้โห ผมพลังไม่พอจริงฮะ ต้องเป็นรีดพลังไม้ถึงสี่เกินสี่แสนห้าน่าจะเป็นประมาณเวลเก้าสิบได้นะฮะกว่าจะผ่านบอสนี้ได้เหมือนกันนะ ผมพยายามแล้วครับคุณนะไม่ใช่ผมไม่พยายามครับไป ยอมแพ้นะฮะถ้าเกิดเป็นไอตัวแรกอะโอ้ยชิวๆเนี่ยตัวเนี้ย วอลคานจอร์โมบเนี่ยโอ้ยผมชิวๆเนี่ยพลังมัน แสนห้าถึงสองแสนห้าเนี่ยผมผ่านได้อยู่แล้วนะแต่ถ้าเกิดแบบทั่วไปนี่ก็ถือขึ้นคออยู่เหมือนกันนะหลังจากที่ผมลองพยายามเล่นบาลันเนี่ยมานานมากนะหลายชั่วโมงแล้วนะไม่ผ่านนะทีผมแบบโอ้ผมยอมแพ้เลยฮะสำหรับใครที่มีแนวทางหรืออะไรฮะสามารถบอกผมได้เลยฮะว่าเฮ้ยพี่ควรเล่นอย่างนี้นะใช้ใช้ไอเทมอันนี้นะใช้ตัวละครนี้นะในการลุยไปนะ
ミスしたら。
แต่อย่างหนึ่งผมคิดว่าของผมยังไม่เต็มนะของผมยังไม่ถึงนะเวลตัวละครยังไม่ได้นะเวลแปดสิบเองผมคิดว่าพลังของผมยังไม่ถึงเลย นะรวมๆยังไม่ถึงถ้าเกิดเฉพาะตัว hunter อย่างเดียวเนี่ยสี่สามตัวไม่ถึงแสนเลยไม่ถึงไม่ถึงสี่แสนเลยฮะ สามแสนห้าสามแสนหกเองที่ผมเคยทำได้สูงสุดนะฮะงั้นเดี๋ยววันนี้ขอพอแค่นี้ก่อนละกันนะครับผมผิดพลาดประการใดขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับผมเจอกันในโอกาสหน้าครับผมผมจะไปเก็บเวลมาใหม่โอ้ ปวดหัวจริง โอ้ยผมอยากลงบาลานซ์ตัวนี้มากเลยอะได้ของดีอะคุณ อย่าลืมไปร่วมกิจกรรมด้วยนะครับ